เราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ระบอบเผด็จการต้องหมดไปค่ะ
ประกาศทวงคืน สิบสี่ ล้านเสียง พร้อมจัดตั้งรัฐบาลพลิกสถานการณ์เพลี่ยงพล้ำขั้วตรงข้าม แพทองธารชินวัตรขึ้นเวทีครั้งนี้ไม่เพียงจัดขึ้นที่ภาคอีสาน แต่ยังถูกเชื่อมโยงถึงอดีตนายกรัฐมนตรีสายเลือดเดียวกัน ทักษิณชินวัตร และยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ผู้นำครอบครัวเพื่อไทย เป็นสายเลือดเป็น ดี เอ็น เอ ของคนที่มีเจตนาจะสร้างบ้านสร้างเมืองนี้ในนามของ ไทยรักไทย
ในมิติของการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ วาทกรรมนี้อาจเป็นเครื่องมือใช้ยึดโยงผู้สนับสนุนให้รู้สึกถึงความเป็นกลุ่มก้อนพวกเดียวกัน เป็นสมาชิกครอบครัวไม่ต้องติดเงื่อนไขทางกฎหมายเหมือนสมาชิกพรรค สามารถเป็นกลุ่มก้อนมวลชนสนับสนุนพรรคได้ทั้งในการทำกิจกรรมและการเลือกตั้ง แต่หากมองอีกมุมในประเด็นที่คอการเมืองหยิบมาวิจารณ์ ความเคลื่อนไหวนี้กลายเป็นภาพสะท้อนการสื่อสารและการบริหารจัดการภายในพรรค ภายใต้การก้าวขึ้นสู่อำนาจของหัวหน้าพรรคคนใหม่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ภาพแกนนำสายอีสานของพรรคเพื่อไทยที่ต่างบังเอิญไปพบเจอและบังเอิญร่วมโต๊ะอาหารกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประเทศสิงคโปร์สองสัปดาห์ก่อน คือจิ๊กซอว์สำคัญที่นักรัฐศาสตร์บางสำนักใช้เชื่อมโยงสู่ข้อสังเกตนี้
แต่ในทางการเมืองปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณโทนี่และคุณอุ๊งอิ๊งทั้งหมดนะฮะมีอำนาจที่ไม่เป็นทางการหรือมีบารมีต่อพรรคเพื่อไทย เนื่องจากมีคะแนนนิยมจากคุณโทนี่จากผลนโยบายจากนะครับยังมีประชาชนที่ให้ความรักเคารพ ซึ่งเหล่านี้มันก็เลยมาทำให้มาเบียดทางหรือว่ามามาเบียดทางอำนาจที่เป็นทางการของคุณหมอชลน่านทันที นะครับซึ่งเกิดสภาพแบบนี้อยู่ๆมีคนนึงเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ๆคนนึงเป็นหัวหน้าพรรคตกลงพรรคจะบริหารยังไง
หากการเปิดตัวแพทองธารปลายปีที่แล้ว คือเวทีที่จะฉายให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างคนในตระกูลชินวัตรที่ยังมีส่วนร่วมกับงานของพรรคเพื่อไทย การก้าวขึ้นเวทีของแพทองธารครั้งล่าสุด คงถูกจับตาไปที่วาทกรรมครอบครัวเพื่อไทยที่บุคลากรภายในพรรคตั้งแต่หัวขบวนถึงคนทำงานต่างหยิบยกมากล่าวถึง
สำหรับผมเป็นการสื่อสารกันภายในมากกว่าว่านะครับไม่ต้องกังวลว่าว่านะครับสภาวะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับสัญญาณนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนของคุณโทนี่ผ่านลูกสาว
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลแสดงความคิดเห็นต่อการเปิดตัวและโอกาสก้าวเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารลูกสาวบุคคลที่เขายกให้เป็นผู้มีพระคุณ
ทุกคนก็จะต้อง แข่งขันกัน ขับเคลื่อนนโยบายอะไรที่ เป็นประโยชน์กับประชาชน แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจก็คือประชาชน
ส่วนตัวท่านมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเป็นนายกได้ไหมฮะอนาคตเนี่ย
อนาคตเป็นได้อยู่แล้ว
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธวิจารณ์เรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องภายในของพรรคเพื่อไทยส่วนการกลับมาของคนในครอบครัวชินวัตรจะทำให้เพื่อไทย comeback จัดตั้งรัฐบาลได้อีกครั้งหรือไม่ประชาชนคือผู้ตัดสิน
ผมไปตอบแทนประชาชนไม่ได้นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน อนาคตทุกพรรคการเมืองก็ขึ้นอยู่กับมือประชาชนทั้งสิ้น ไม่เฉพาะเพื่อไทยแล้วครับ ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกัน ทุกพรรคการเมืองก็เหมือนกันครับ ถ้าชาวบ้านไม่เลือก มันก็ comeback ไม่ได้
ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าแพทองธารชินวัตรจะเป็นชื่อที่ปรากฏในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหรือไม่แต่ประสบการณ์ผลักดันยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนคว้าชัยในสนามเลือกตั้งและกระแสสมาชิกครอบครัวชินวัตรที่พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าขายได้ยากจะปฏิเสธว่าแพทองธารคือตัวเลือกที่โดดเด่นเหนือใครในพรรคเพื่อไทยยุคสมัยนี้ อุรชัย สอนแก้วข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน